เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ หน้าตาดูดีมีราศีมากเลย ส่วนประกอบมีดังนี้ ง่ายง่ายมาชมกันเลยจ้า วุ้นเส้นใช้แค่ซองเดียวเองจ้า ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ
เพื่อนๆคะหมูบดนี่สองขีด แล้วก็ วุ้นเส้นนี่เราเอาห่อหนึ่งสี่สิบกรัมค่ะ แล้วก็นี่คือ น้ำกระเทียมดองเราใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะได้นะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาประมาณ แปดเก้า เม็ด ถั่วลิสงใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ตั้งโอ มะนาว กระเทียมเจียว หอมใหญ่ แล้วก็น้ำตาลทรายนี่เราใช้หนึ่งช้อนชาพอค่ะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองหวานแล้วอยู่แล้ว แล้วส่วนนี้คือน้ำ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ
เราจะมาล้างผักกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะตั้งโอเราล้างแล้วเราก็แกะออกทีละกาบทีละกีบทีละใบล้างให้หมดนะคะ นี่ค่ะผักกาดแก้วแล้วก็เลดโอ๊ก มะนาวเราก็ล้างด้วยนะคะ ทุกคนล้างให้สะอาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาเป็นกาบกาบกับกาบนะคะ ล้างข้างในให้สะอาดเอี่ยมเลยค่ะ ผักสลัดปลอดสารพิษนะคะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ เราต้องล้างมือเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าใบเขานั้นนิ่มมากเลย อันนี้เราทำให้สะเด็ดน้ำสะบัดสะบัดแล้วเตรียมรอเลยค่ะ อันนี้ถั่วลิสงเราคั่วเองค่ะเพื่อนๆ เราคั่วเอง จะใหม่แล้วก็หอมมากเลยนะคะ คนอื่นคั่วก็หอมเหมือนกันแหละค่ะ เราคั่วด้วยตัวเราเองเลยใหม่สดนะคะ นี่เราก็เจียวเจียวกระเทียมรอไว้นะคะเพื่อนๆ ก่อนเราจะเอาขึ้นเราก็โรยเกลือลงไปนิดนึงเพื่อจะได้ให้กรอบนาน เตรียมไว้สำหรับโรยยำตอนเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มรสชาติและความหอมค่ะ
น้ำเดือดแล้วนะคะเราใส่
พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็
ใส่วุ้นเส้นลงไป
เกลี่ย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 แยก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 ให้มันกระจายกระจายให้สุกให้ทั่วถึงกันนะคะเพื่อนๆวุ้นเส้นเนี่ยถ้ายาวไปเราก็ตัดได้นะคะ หรือบางคนถ้าชอบสาวยาวๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำไปให้ทั่วๆจะได้สุกทั่วๆนะคะ หลังจากสุกแล้วเราก็ใส่ หมูบดหมูสับลงไปค่ะ กดๆลงไปก่อนอย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆรอสักแป๊บหนึ่ง เริ่มเดือดแล้ว แล้วเราจะเริ่มไปปรุงกันค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็คนไปทั่วๆ คนให้สุกค่ะ เครื่องปรุงก็ง่ายมาก เครื่องปรุงหลักๆมีก็แค่วุ้นเส้น และก็หมูสับสองขีดเท่านั้นเอง ลองทำดูนะคะ มันไม่ยากค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงกันเลยนะคะ เครื่องพร้อมคนพร้อมเริ่มเลยจ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ
เอาใส่พริกจะใส่พริกอย่ารีรออย่ารีรอ
ตามด้วยน้ำปลานะคะ
ตามด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะไปก่อนนะครับทุกคน เราเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ตามลงไปอย่างกระชั้นกระชิด และน้ำตาลทราย แข็งก็เอามือถูถูถูออกนะเพื่อนๆ ใครชอบหวานก็ใส่ไปเป็นช้อนๆได้เลยนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองสองช้อนโต๊ะ และก็บีบมะนาวไปสองลูก มะนาวตอนนี้น้ำค่อนข้างน้อยเลยต้องใช้เยอะหน่อยนะจ๊ะทุกคน ใครชอบเปรี้ยวๆก็บีบเยอะๆนะจ๊ะ
ถั่วลิสง
เสร็จแล้วก็ถั่วลิสงลงเลยจ้า เอาชักช้าชักช้ากินวันนี้นะจ๊ะ เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันเส้นยาวก็ตัดเด้อพี่น้อง เอาลังเลอยู่ อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ เดี๋ยวเส้นมันอืดแล้วมันจะได้เยอะนะคะเพื่อนๆ
ชิมรสดูนะคะเพื่อนๆ
เอาชิมชิม ยังไม่เป็นที่พอใจเอาน้ำปลามาใส่ต่อได้เลย จวก คนต่ออีก คนให้มันแข็งแรงหน่อยนะจ๊ะ คนจิกจิกจักจักหายไปซะแล้ว คนให้มันมีกำลังมีเรี่ยวมีแรงนะจ๊ะเพื่อนๆ
ถ้าเส้นยาวเพื่อนๆก็ตัดได้นะคะใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ
อ้าว ตอนนี้เราก็เอาผักมาโรยนะจ๊ะเพื่อนๆ ผักชีโรยหน้ามาแล้ว ตั้งโอโรยหน้ามาแล้ว และก็ตามด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ ใส่ลงไปเลยจ้ะเชฟ ไม่ต้องกลัวหมดนะจ๊ะ เราต้องถึงเครื่องเขาไว้ถึงจะอร่อย อ้าวคนต่อ พอเส้นอืดแล้วเราจะได้เยอะมากเลยนะคะ ถึงเครื่องมากเลย ใช้งบไม่เยอะนะคะ หนักไปทางหมูบดกับวุ้นเส้นเท่านั้นเอง หน้าตาดูดีมีราศีมาก เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลยจ้า
เส้นหมี่ห่อหนึ่งได้เยอะมากเลยนะคะ อร่อยมากด้วย ปรุงตามรสที่เราชอบตามที่ต้องการเลยนะคะ
ใส่ได้อีกหนึ่งจานเลยนะคะ เส้นอืดเราก็จะได้เยอะเลยค่ะ ใส่เข้าไปอีก และเราก็จะโรยกระเทียมเจียวเพิ่ม รายละเอียดทั้งหมดเพื่อนๆสามารถอ่านได้ที่เพิ่มเติมเลยนะคะ ถ้าไม่ทันตรงนี้ เราเตรียมไว้ให้แล้วเป็นอย่างดี เพื่อนๆอ่านได้เลย ขอขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ